เมื่อ มี จู่โจมก็คือ จะ ไม่ อยากพางจำต้องจากและห่างนี้ ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลางกันที ไม่ วันนี้ก็วันหน้า ต้องจาก กัน
พระคุณของแม่ อรุณ ปอแดง มากมาย ไม่มีสิ่งจะเปรียบปลานสันกล่าวหา พระคุณล้น เหลือคำอุปมา
เบิดแล้วเด้อบ่มีอยู่นำแล้ว
พอ สุด คุณแม่ฟ้าดินไม่เท่า ที่
แม่บ่ยัง แล้วนะ
เวตรูปกับห้อยตีนมือพอได้เบิ่งบัดเนี่ย
อย่า เข้ามา
กลับมาเด้อลูกหลานเอ
แม้่
ย
สิสั่ง แม่สิ สั่ง เยื่อปันใด กะบ่ยังเฮ็ดจังใด กะบ่ได้ ตายแล้วกะมิงโม
แม่เอ้ยแม่อรุณเข้ามาเอาบุญเจ้าเด้อแม่เด้อู
ล กผู้ใหญ่ ให้เบิ่งน้องให้ปอง
เสียงพ้องเสียงพักเทศพักเทัเด้อแม่เด้อ
ห กแพงกันเด้อ ละลา ลูกผู้น้องก็คือ กันให้แบ่ง ปานนั้นเด้
เบิ่งกันเท่นแม่เด้อลูกเอ้ย
อน้อง
อย่าว่ากันใจให้อย่างนี้
ส่ว น
ใจดีจังขึ้นมาเว้ากันเด้อเฮาพี่น้องกันเด้แม่บ่ยังแล้ว
ลูกผู้น้อยก็อย่าเอ วผู้พี่หลายก็สิตายเด้อ ก็ สิตาย เสียสิตายอย่านายเดียงให้เงี้ยงเด้อ อย่ามีเธอ อย่ามีคอยให้หักกันน้อมันแกนใส่เสมอพันให้เด่นเป็นคือดำมาดังเลือมเอินเอ้ยเอ้ย สร้างบ่ เสือความตายได้ แน่นอน มีกะทอ นานน้องจวนกะทอนานแล้วแนวนี้ ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็น เจ้าเป็นพระสงฆ์ผู้ทรง ถ้าเป็นเจ้าไห้ สาวนากสิกรรมเด้อตามต่อยกะ มุมดอกบิงโม
โอ้ ซ้อนแดง คือเห็นขาตั้ง ตะกี้ แม่คอยอยู่นำกัน แม่ อรุณ
อาบัดนี้ลุกขึ้นผูกแขนพระคุณเจ้าทั้งสามรูปสามองค์เด้อพาดเอาก็ได้อีแม่อ่ะลุกลุกต่อกันเลยเด้อลุกต่อกันเลย
เจ้าหนาวเหือดยังร้องจังแม่นมีสุขล้น เจ้าตาไป ปล่อยขึ้นวาง เลี้ยวเข้าเฮือนเลี้ยวเข้าซ้อนบัดเงินแล้วมีสี ฟังดีๆเด้อเสียงขวาง บนเฮือนเจ้าบ่เต็งบุญ ว่ามาดู
มาเด้อ อีแม่อารมณ์เอ้ย
โอ้ยคันได้ยินเสียงอาตมาเอิญเสียงคนพ้นเอิญบน ละวอน ให้คืนมาสากลหลอนว่าตายจากเลียววิญญาณเจ้าอยู่วังไหน ผู้ ลูกจุดใส่ผ้าเบนไว้ มันกะคอยจางจางหาย อีกน้ำตาเทียนไหล ใกล้มอดมาไล่สุนสิ้น ลางคือ จังวิญญาณเจ้า แม่อารุณนั้นเป็นห่วง สียังยังพังบวง ยังบ่เสร็จเรียบร้อยตัวเจ้าปัดดวนตาย
ลางก่อนเด้อ สุม เสือ พงพานและพี่น้องเก่า ไว้เออ
ลูกเอ้ยหลานเอ้ย แม่ได้บุญแม่สิขอลาขึ้นสวรรค์ภพหน้าพ้อกันใหม่เด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย
คอยลาเมื่อ บ้านเก่า สวรรค์เนื้อสันฟ้า พาลาแล้ว ว่าอยู่ถึงนั่นละเดิม นะว่า ลา เด้อ
สาธุเอาละญาติโยมทั้งหลายตามที่อาตมาภาพทั้งสามรูปได้ช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธามา เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพทั้งสามรูปขออนุโมทนาสาธุ ในกุศลเจตนาที่ทางคณะเจ้าภาพสร้างบุญสร้างทานไปหาผู้วายชนณเพลาวันนี้ก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ทั้งสามส่วนสามวาระไม่ว่าจะเป็นจากส่วนทานที่ท่านได้ให้แล้วก็ดีส่วนศีลที่ท่านได้สมาทานไปแล้วก็ดีส่วนที่เป็นภาวนามัยคือการสดับรับฟังพระธรรมเทศนานี้ก็ดีขอส่วนบุญส่วนกุศลทั้งสามส่วนสามวาระนี้จงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยอุดหนุนค้ำจูนผู้วายชนจากไปแล้วนั้นมาดแม้นว่าวิญญาณของท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ขอเชิญดวงวิญญาณของท่านได้แวะมาร่วมรับอนุโมทนากองการกละกุศลณเพลาวันนี้เมื่อรับแล้วหากวิญญาณของท่านตกที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากถึงสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปตามเจตนาประสงค์ของทางคณะเจ้าภาพจงทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดและญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาณเพลาวันนี้ขอให้คุณญาติคุณโยมนั้นจงเป็นผู้มีโชคมีลาภอันประเสริฐ มาดแม้นว่าท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่สุดวิสัยอันพึงที่จะได้แล้วขอความปรารถนาแห่งท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผลจงเป็นผลจงเป็นผลจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจงทุกสิ่งทุกประการดังรับประทานวิสัชนามาเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงจะขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ